เป็นไงบ้างคะได้มารับบทเป็นนางสงกรานต์ของไอ
โอ้ตื่นเต้นมากค่ะตามจริงงานเนี้ยเป็นงานอีเวนต์แรกของคู่เราค่ะ แล้วก็เปิดตัวด้วยการเป็นนางสงกรานต์ของทาง ICONSIAM เลยก็แบบตื่นเต้นมาก
นางสงกรานต์ชื่อว่าอะไรคะ
ชื่อว่าทุงสาเทวีค่ะ
ถือเป็นครั้งแรกที่ได้ใส่ชุดไทยกันเลย
โอ้เป็นครั้งแรกของพวกเราเลยที่เราได้ใส่ชุดไทยแบบเต็มยศตั้งแต่เครื่องหัวอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างก็ รู้สึกแบบเป็นเกียรติมากที่ได้ร่วมงานแล้วก็ได้ใส่ชุดไทย
วันนี้แบบเรื่องทองที่ตัวนี้แบบมีมูลค่าเท่าไหร่เป็นคนมีค่ากัน
โอ้โห
โอ
บ้าง
วันนี้รู้สึกตัว้เองเป็นคนมีมูลค่าสูงมาก
ใช
เพ่ราะว่าตอนแต่งตัวเนี่ยถามพี่เขาว่าทองแท้หมดเลยเหรอคะเขาบอกทองแท้หมดเลยแล้วมูลค่าต่อตัวของพวกเราคือแบบ
10 ล้านรวมๆเกือบ10 ล้าน
เกือบ10 ล้านใช่
วันนี้ให้ feel เหมือนตัวเองเป็นนางในวรรณคดียังไงบ้างคะ
จริงไม่เคยเห็นภาพตัวเองแบบว่าแต่งชุดไทยเต็มยศขนาดนี้แล้วก็พอส่องกระจกรู้สึกว่าอุ้ยเฮ้ยเราก็แต่งชุดไทยเข้าอยู่นะเนี่ยเอ
ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
อชม
อ่ะอย่าง
เหมือนรอยมาแบบเนี้ย
กันไป เอ้ยเอ้ย เอ้ย
อย่างพี่นา
เอาไม่ใช่หรอ
เห็นหมิวในชุดไทยแล้วพี่นาเป็นไงบ้าง
สวยมากคือปกติอะน้องเป็นคนหน้าหมวยไม่คิดนึกไม่ออกว่าแบบเวลาน้องใส่ชุดไทยอะจะสวยขนาดไหนอะไรเงี้ยเอ้ย
บ้า
สวยสวยไม่ไหวแล้ว
เอานะ เอ้ย
พี่ใจละลายมากตอนนี้สวย
อ่ะ หมิวเห็นพี่นาในชุดไทยเป็นไงบ้าง
หุยตอนที่หมิวนั่งแต่งหน้าคือหมิวว่าแต่งหน้าหลังจากพี่หน้าแล้วก็นั่งมองแล้วแบบ
ว้าวว้าวว้าว
ตอนแต่งหน้า part หนึ่งแล้วนะตอนที่ใส่เครื่องหัวเริ่มใส่ชุดหมิวแบบ
โอ้โห
lucky girl โอ้ย
ละไปถึงยู
yeah
เออ
ไม่แบบ lucky girl lucky
เอาเอาโอเคโอเค
ติดใจกับการใส่ชุดไทยแต่งตัวไทยเลยไหมคะ
อะไรนะ
ติดใจเลยไหมกับการได้ใส่ชุดไทย
อะไรนะ
ติดใจติดใจนะรู้สึกว่าอยากเห็นตัวเองใส่ชุดไทยบ่อยๆอุ้ย
จริงหรือว่าเราต้องเล่น period อุ้ย
อุ้ย
หรือว่าคุณปิ่นกมลมารีนนท์จะอยากจะสร้างละคร period ให้พวกเราไหมคะ
สนใจไหมคะนางสงกรานต์ทั้งสอง
ใช่
ปีนี้วางแผนแบบในช่วงสงกรานต์วางแผนทำอะไรกันบ้างแต่ละคน
ตามจริงช่วงนี้พวกเราก็อยู่ในช่วงถ่ายทำซีรีส์ค่ะแต่ว่าก็เป็นวันหยุดเนาะเพราะเราก็ plan ว่าจะพักผ่อนค่ะเพราะว่าอยากพักเนาะช่วงนี้อยากพัก
อยู่บ้าน ใช่
ทำอะไรบ้าง
หมิวก็เหมือนพี่ลีน่าเลยค่ะด้วยความที่ตอนนี้เราถ่ายซีรีส์กันแบบติดกันมากๆอะไรอย่างเงี้ยพอมีเวลาว่างแบบพอมีเวลาว่างยาวๆก็อยากจะ spend time อยากจะใช้เวลาอยู่กับที่บ้านใช่
มีแบบว่าจะรดน้ำดำหัวคุณพ่อคุณแม่กันยังไงบ้าง
ตามจริงบ้านพวกเราค่อนข้างฝรั่งอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็เลยจะเน้นในการแบบว่ากินข้าวร่วมกันอะไรอย่างงี้มากกว่า
ใช่แต่ก็มีบ้างปีที่แล้วคุณแม่จับให้รดน้ำดำหัวเป็นครั้งแรกก็รู้สึกว่าแบบโอ้ไม่เคยได้ทำประเพณีไทยที่แบบอย่างนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่พอทำรู้สึกแบบ
เดี๋ยวปีนี้อาจจะต้องล้างเท้าคุณแม่
ใช่
เป็นเรื่องงามยามดีสงกรานต์ปีนี้ปีใหม่ไทยปีนี้ก็จะล้างเท้าคุณแม่
สองครอบครัวจะมาเจอกันหน่อยไหมคะ
อุ้ยเราเจอกันตลอดอยู่แล้วค่ะสอง
หรือว่าเราจะต้องแบบคุณแม่เราก็มีอุ้ย
อุ้ย อุ้ย
เออพี่ทุกคนอยากจะบอกว่าคุณแม่เราพวกเราไม่หมิวว่าเป็นแกะดำคุณแม่เราสามคนสองคน มีอะไรเหมือนกันเยอะมาก คุณแม่พี่ลีน่าชื่อแม่จี คุณแม่หนู
รู้ชื่อแม่แล้วเนี่ย
ชื่อ แม่จีจี้ ส่วนแม่คุณชื่อจริงคุณแม่คือแบบเหมือนชื่อลีน่าเลย
ลีน่าใช่
หนูคือแกะดำ
ไม่เขาเรียกว่า destiny ไง ทุกอย่างมันแบบมันถูกกำหนดไว้แล้ว
อืม
ค่ะฝากหน่อยสำหรับคนที่อยากจะมาเล่นสงกรานต์มาชวนมาเล่นที่ไอคอนสยามได้
ค่ะก็อย่างที่เห็นเนาะว่าแบบว่ากิจกรรมที่ ICONSIAM คือเยอะมาก แล้วก็แน่นอนว่าน่าว่าปีนี้สงกรานต์ปีนี้นะคะICONSIAM เขาจัดสงกรานต์แบบเป็นแลนด์มาร์คที่แบบว่าน่ามามากๆมีทั้งอาหารที่แบบร้านอาหารเยอะมากใช่กิจกรร่
อร่อย ใช
มแน่นมาก แล้วก็แน่นอนว่ามีน้ำให้ทุกคนสาดเล่นแน่นอนก็ยังไงก็เชิญชวนมาเล่นน้ำที่ ICONSIAM
ที่สำคัญคือมีอาหารให้ชิมแบบทุกภาคเลยทุกรสคือใครอยากทานแบบไหนคือสามารถมาที่ ICONSIAM ได้เลยค่ะ ได้แบบครบทุกรส
ค่ะถามถึงอัปเดตซีรีส์หน่อยตอนนี้ถ่ายทำถึงไหนแล้ว
โอ้ยพวกเราก็เร่งถ่ายทำกันอยู่เนาะก็
ใช่
คิวที่10แล้วค่ะ ก็ประมาณเกือบครึ่งทางแล้ว
เกือบครึ่งทางนะ
ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมาก แต่ว่าพวกเราตั้งใจทำออกมาให้ดีที่สุด
เห็นบอกว่ามีฉากฟินๆมาเสิร์ฟเพียบเลย
โอ้โหต้องรอติดตามชมในทางในซีรีส์เลยค่ะ คือฉ่ำค่ะ
ฉ่ำ
ฉ่ำฉ่ำหมายถึงว่า
แปลว่า หมายถึง love scene ฉ่ำ
moment น่ารัก
อ๋ออ๋อ moment น่ารักอ๋อ
บางครั้งพวกเราจะแบบงงๆเออ
งงงๆเอะ
อะไรนะ what
ดราม่าก็ฉ่ำเหมือนกัน
โอ้ของตัวละครอลินนะคะดราม่าฉ่ำมากทุกครั้งที่มีถ่ายละครด้วยกันต้องมีซีนดราม่า
ดราม่า love scene ก็ฉ่ำดราม่าก็ฉ่ำความน่ารักก็ฉ่ำฉ่ำไปหมดเลย
ใช่
อย่าง love scene นี่ยังมีเขินกันอยู่ไหมคะเวลาแบบเล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
เขิน
เขิน
บางครั้งมันแบบมองหน้ากันแล้วก็แบบ
ใช่ ไม่เพราะว่าทุก love scene ที่เล่นนะคะมันจะไม่เหมือนกันจังหวะมันก็จะแตกต่างกันออกไปอะไรเงี้ยในแต่ละอันเราก็จะต้องเหมือนหาเคมีใหม่ๆ
ใช่
หรือหาแบบ moment ใหม่ๆที่เราสองค่นไม่เคยมีกันมาก่อนอะแล้วพอเราค้นพบตรงนั้นอะเราก็จะแบบเฮ้ยเขินนะเนี่ย
ใช เฮ้ยมันแบบมีอะไรแปลกใหม่แล้วมันก็จะรู้สึกเหมือนแบบเซอร์ไพรส์ตัวเองในทุกๆครั้งพอเหมือนเราสั่งโดนสั่ง cut ปุ๊บเราก็จะมาคุยกันว่าแบบเฮ้ย ครั้งนี้มัน magical มากครั้งนี้มันมีความรู้สึกแบบ you feel it อะไรอย่างเงี้ยแบบ
ใช่ใช่ใช่แบบหมิวรู้สึกเขินมากบอกเราเขินนะเนี่ยหมิวบอกเขินพี่ลีน่า
เออเขินแล้วก็รู้สึกแบบขนลุกอะไรอย่างเงี้ยมันมีความขนลุกแบบ อ่ะ ไม่
โอเคโอเคโอเค
พี่ชอบช็อตอ่ะ
แต่พวกเราติด skinship อยู่แล้ว
ใช
ใช่
่
ทั้งในจอและนอกจอ
อะไรคะยู ใช่หมิวว่าเคมีพวกเราแบบเหมือนมันมีอะไรใหม่ๆตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรให้ค้นพบเยอะมากๆเนาะ เนาะเนาะ yeah yeah yeah
yes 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 yes
พี่ลีน่าพูดถึงการแสดงของน้องหน่อยเรื่องแรกน้องเป็นยังไงบ้าง
yeah
โหน้องเก่งมากน้องเก่งมากๆไม่ต้องฟังฟังฟังไม่
<laughs> อ่าจะยอมปิดหู ยอมปิดหู อ๋อโอเคฟังฟัง
ค่อยได้พูดไงก็จะพูดให้ฟังก็
อุ้ย เตรียมทิชชู่แล้วปะเนี่ย
โอ้ยเวอร์เวอร์
อ๋ออ๋อ
น้องเก่งมากค่ะน้องเก่งมากรู้สึกว่าเป็นคู่ partner ที่เราอ่ะ ไม่เคยคิดเลยว่าจะได้เป็นเขาพอเป็นเขาเรารู้สึกว่าเฮ้ยน้อง Amazing มากน้องทำให้เราอ่ะค้นพบ magical moment ของการแสดงอีกเยอะมากๆอะไรเงี้ยก็ต้องขอบคุณน้องจริงๆที่แบบมาเป็น partner ของเราในเรื่องนี้จริงๆ
โอ้ยแต่ว่าถ้าไม่มีพี่ลีน่า
อะไร
ถ้าไม่มีพี่ลีน่าหมิวก็ไม่ได้มาอยู่ตรงนี้นะคะ ไม่ได้ร่วมงานกับทางช่อง3นะคะเพราะว่า พี่ลีน่าเป็นเว้ยเอาใหม่ทุกคนหนึ่งสองสามถ้าไม่มีพี่ลีน่าหมิวก็คงไม่ได้มาทำงานแบบนี้เหมือนกันเพราะว่าพี่ลีน่าเป็นคน cast หมิวเองเลย แล้วก็แบบเป็นคนเลือกหมิวเองเลย ซึ่งจริงๆพี่ลีน่าก็คือแบบ cast มาเยอะมากๆเนาะเกิน 10คนเลยอย่างเงี้ยก็รู้สึกแบบขอบคุณพี่ลีน่าที่
ใช่ best partner ค่ะ
เลือก
best partner
เดี๋ยว
อุ้ยเดี๋ยวมันเกี่ยวกันนะ
เกี่ยวกัน ก็ฝากติดตามได้ดูปีนี้แน่นอน
ได้ดูปีนี้แน่นอนค่ะ พวกเราก็อยากดู
ภายในสิ้นปีนี้ทุกคนได้ดูแน่นอน
พวกเราก็อยากดูเหมือนกัน
จริงถ่ายไปก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยก็อยากดูเริ่มอยากดูเริ่มอยากเห็นอะไรอย่างเงี้ย
อยากเห็นอยากเห็นอยากเห็น
พูดถึงกระแสจากงานบอลนิดนึงแบบเราคู่เราแบบเปิดตัวมากระแสดีมากเป็นยังไงบ้าง
หุยดีดีมากๆค่ะ คือเป็นโชว์แรกของพวกเราเนาะ แล้วก็ที่สำคัญปีนี้เนี่ยเป็นปีแรกที่พวกเรามีสแตนเชียร์เป็นของตัวเอง ที่งานบอลช่อง3แบบโหหนูรู้สึกแบบตื้นตันมากตอนที่พวกเราอ่ะเดินจูงมือกันไปที่สแตนเชียร์แฟนคลับ คือเป็น moment ที่เรามองหน้ากันแล้วเราแบบคือน้ำตามาเองเลย
มัน emotional มาก
ไหล
รู้สึกแบบ
ใช่
เลยพี่หน้าไหลเลย
ขอบคุณ
ไหนทั้งคู่เลยน้องก็แบบพี่นาไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกขอบคุณรู้สึกโชคดีที่มีแฟนคลับมา support แล้วก็แบบแฟนคลับมารอเราตั้งแต่แบบเช้ามากๆใหม่ช่วงเที่ยงจนถึงดึกเลยก็รู้สึกว่าแบบโหเขาต้องร้อนเขาต้องหิวเขาต้องแบบทุกอย่างเลยแล้วก็เขาก็ยังมา
ใช่
support เราจนจบ รู้สึก ขอบคุณรู้สึกโชคดี
ค่ะพูดถึงช็อตจบโชว์หน่อย ช็อตที่เป็นไวรัลตอนจบโชว์สุดท้าย
อ๋อ
อุ้ย
ยังไง
คือทุกคนอยากจะบอกว่าจริงๆมันไม่ได้ตั้งใจคือมันไม่ได้ตั้งใจทำเพราะปกติพวกเราอะ
คือว่าเราจะเหมือนเป็น
ชอบทำแบบนี
เป็นคนสองค้นที่จะชอบเล่นอะไรอย่างงี้กันอยู่แล้วแม้แต่ในกองหรือว่าเฮ้ยนี่ลีน่า อะไรอย่างเงี้ยคือเราเล่น
มันก็เลยเป็นอัตโนมัติ
ใช่พอเรามองหน้ากันบนเวทีแล้วมันก็แบบอ่ะแย่หน่อยดิน้องก็แย่กลับอะไรอย่างเงี้ยคือมันเหมือนเป็นจังหวะธรรมชาติของพวกเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
แฟนๆเขาก็รู้อยากให้ผีผลักวันนั้นน่ะ
อะไรนะคะ
แฟนๆเขาอยากให้ผีผลักโดนกันจริงๆ
รู้จักผีผลักไหม
หมายถึงแบบ
น้อง
อ๋อหมายถึงเหมือนแบบโดนผลักก็มาหาเอง
หมายถึงแบบโดนเหมือนแบบ
ฮะ ผีผลัก
แต่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จกับงานแรกของพวกเราเลย
ใช่ใช่ใช่หนูดีใจอย่างหนึ่งที่หนูดีใจมากๆคือทุกคนเห็นถึงความธรรมชาติของพวกเรา แล้วก็เคมีที่พวกเราแบบมันเกิดขึ้นเองโดยที่เราไม่ได้สร้างเลยมันเหมือนแบบด้วยความที่เราสนิทกันมากแล้วมันเหมือนเราสบายใจกับการ
มันไม่ต้องสร้าง ใช่
เล่นกันกับการคุยกันกับการทัชตัวกันคือทุกอย่างมันแบบเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติจริงๆแล้วก็ดีใจที่คนเห็นเสน่ห์ตรงนั้น
อยากขอบคุณอะไรแฟนๆ
โอ้ emotional
Emotion
ก็อย่างแรกก็ขอบคุณแฟนๆลีน่าหมิวทุกคนนะคะ ที่ support พวกเรามาตั้งแต่วันแรกตั้งแต่พวกเราปล่อยภาพออกมาก็มีแฟนคลับมา support เราเยอะมากๆ แล้วก็โตขึ้นเรื่อยๆเลยอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าแบบขอบคุณ
ใช่เหมือน family พวกเราก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยากให้ทุกคนได้แบบอยู่กับพวกเราเป็นนานๆเนาะแล้วพวกเราวันนี้ก็แบบอยู่กับพวกเราเป็นนานๆรับรองว่าแบบพวกเราจะไม่ทำให้ผิดหวัง
ใช่ ใช่พวกเราก็จะอยู่กับแฟนคลับไปตลอดเหมือนกัน
อวยพรสงกรานต์หน่อยสิคะ
ก็ขอให้ทุกคนนะคะ แฟนๆทุกคนเที่ยวอย่างปลอดภัยพักผ่อนกับครอบครัวอย่างมีความสุข
ใช่ แล้วก็เดินทางไปไหนนะคะ ก็เดินทางโดยสวัสดิภาพเนาะเอาความปลอดภัยแล้วก็ safety เป็นหลักนะคะทุกคน Happy Songkran Day ค่ะ
สุขสันต์วันสงกรานต์ค่ะ
โอ้สุขสันต์วัน
สุขสันต์วันสงกรานต์เราใส่ชุดไทย
เราใส่ชุดไทยเนาะบอกว่าต้องสุขสันต์วันสงกรานต์
สุขสันต์วันสงกรานต์ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะยิ้มสวยๆ